สาเหตุที่ นะ ทำให้ผมเนี่ยตื่นอยากอยากตื่นขึ้นมาทำงานและอยากมาแบ่งปันอยากมาสอนก็คือ พวกเรา นะทุกคนที่เข้ามาใน DropRich นะอยาก ให้ทุกคนเนี่ย มีเหมือนผม นะอยากให้ทุกคนมีบ้าน นะอยากให้ทุกคนมีรถ อยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดี อยากให้ทุกคนได้ท่องเที่ยวอยากให้ทุกคนไปเจอสิ่งที่ผมเจอนะ เข้าใจไหม นี่เป็นเหตุผลที่ผมมาก่อตั้ง DropRich อยากให้ทุกคนแบบ ไม่ต้องมีปัญหาการเงินนะมีทักษะทางการเงินนะ มีบ้านได้อยู่กับครอบครัวมีรถดีๆครับมีเงินไว้ใช้ในยามแก่ในยามเกษียณคืออยากให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตเหมือนกับผมนะตอนนี้